ทที่หธรรมจักรกับปัวัตนาสูตรเอวะเมสุตังเอกังสามยังพักวาภารานสียังวิหรติอิสิปัตเนเมิาทายเตตระโคพักวาปันจวัคคีเยพิ อามันเตสิทเวเมพิขเวอันตาปะพชิเตนาเสวิตาพายโยจายังกาเมสุกามาสุขันลิกานิโยโคฮิโนคัมโมโอทุชนิโกอานาริโย ทัศน์ิตโยจายังอาตากิลามทานุโยโคทุโคอนาริโยอนัตทัศน์ิหตเอเตเตพิขเวอโผอันเตอนุปคัมมะมะชิมะปฏิปทา ตถาคตณะอภิสัมพุทธาจาขุกการณียานการณีภุปสมายาภิญญายัสมโหทายานิพพานายสังวัดตติตตัตมาจะสาภิเขเวมะชิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจาคุการณียานการณีอุปสมายอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอยเมวะอริโยอะทังคิโกมคโคเสยทิทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเว มัชิมาปติปททาตทาคตเตนะอภิสัมพุทธาจะกุการณียานาการณีอุปสมายอภิญญายสมโพธายนิพพานายสังวัตตติอิทังโคปนาภิขเวทุก ขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามารนาปิทุกขังโสกปริเทวทุคาโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอับปิเยหิสัมประโยโคทุกโคปิเยหิวิประโยโค ทุโคยมปิดชังนลลพติตังปิทุกขังสังขิเตนปันจุป,ปาทานะขันธาทุกขาติทังโคปนาภิกขเวทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนภวิกา นันทิราคาสหคกาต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 าพินันทินีเสยทิทังกามตันหาภวตันหาวิภวตันหาอาเะสวิราคาอิโรโท สคโคปตินิสโคมุติอนาลโยอิทังโคปนาพิฆเวทุขานิโรธาามินีปฏิปทาอริยสัจจงอายเมวอริโยอัทังคิโกมะโคเสยยะทิทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุขังอริยสัจจันติเม พิเวโปเพอานาันุสุเตสุธรรมเมสุจัคุงอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปาริยยันติเมพิกขเวปกเทนานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเมพิขเวปุเพอ,อนันุสุเตสุธรรมเมสุจักภุงอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุขสมุทัยโยอ,อริยสัจ สันติเมพีขเวปุกเพอนณนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้มอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทัง ทุกขาสมุทโยอริยสัจจังปะหาตับพันติเมพิกขเวปุกเพอานานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโภปนิทัง ทูขัสมุทยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมทีขาเวปุกเพอาน,านุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก อุธปาทิอีทางทุกขนิโรโธอริยศัสตรจันติเมพีขเวปุเพอานานุสุเตสุธรรมเมสุจักพุงอุทปาทิยานังอุธปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุธปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสาชิกาตับพันติเมพิขเวปุกเพอนนุสุตเตสุธรรมเมสุจัก้ึงอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาทิวิชา อุธปาทิอาโลโกอุธปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจงสาชิกตันติเมพิขเวปุกเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักพุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรทาคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิขเวปกเพอนานุสุตเตสุธรรมเมสุจักหุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุขนิโรธคามินีปฏิปฏาัาอริยสัจจังพาเวตับพันติเมพิขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญา อุธปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุธปาทิาโโาทตังโคโปนิทังทุขะนิโรธาคามินีปฏิปัฏาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุ้งอุทปาทิยานัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวะกีวันจะเมพิกเวอิเมสุจตุสุอริยสัตเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยะทาภูตัง ยานทัสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังพิขเวสเทวเกโลเกสัมมาระเกสัพรมมะเกสาสมณปราหมณียาปชายาสเทวมนุสายะอนุตตาังสัมมาสัมโพธิ อภิสัมพุทโธปัจัญญาสิญญาโตจะโคเมพิกขเวอิเมสุจตุสุอริยยัสตเจสุเอวันติปาริวัตตังทวาทาสาการังยาถาภูตังยานาทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอะถาหังพิกขเว สเทวเกโลเกสมารเกสพรมะเกสาสมานะปรามนิยาปชายะสเทวมนุษย์สาหยะอนุตตารังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญานันจปาณเมทัสสนังอุทปาทิอกุป ปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาธิธานิปุนับพาโวติอิทัมโวจะพระวาอาตามนาปัจวาวคียาภิกขุพะคาวาโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจัปปานเวยาการณสมิงพันยมาเนอายาสมโต โกนทันญาสาวิรชังวีตามังธรรมมาจากคุ้งอุทปาทิยังกินจิสมุทยธรรมมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติปะวาวติเตจะกพระควตาธรรมมาจาก ภุมมาเทวาสัตวมนุษ์สาเวสุงเอตัมภาควตาภาราณสียังอิสิป,ปตะเนมิขทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวติตังอปติวัติยังสมเนนวะพรามเนเนวะ เทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนสิวาโลกสมิติภูมมานังเทวานังสัตธังสุตตวาจตุมมหาราชิกาเทวาสัาธมนุษ์สาเวสุง จตุมมหาราชิกานังเทวางสัตทังสุตตวาตาวติงสาเทวาสัตธมนุษสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัตทังสุตตวายามาเทวาสัตธรมนุษสาเวสุง ยามานังเทวาังสัตทังสุตตวาตุสิตาเทวาสัตรมนุษสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัตทังสุตตวานิมมานราตีเทวาสัตรมนุษสาเวสุงนิมมาน สุตตะวะปารณิมิตวะสวัสดีเทวาสทธมนุ์สาเวสุงปารณิมิตวะสวัสดีนางเทวานางสัตทังสุตตะวะพระมกายกาเทวาสทธมนุ์สาเวสุงเอตัมพระขวตา พารานสิยังอิสิป,ปัตะเนมิคทายอนุต,ตารังธรรมะจักกังปวัตติตังอาปติวัตติยังสามเนนวะพรามเนนวะเทเวนวะมาเรนวะพรามุนาวา เกนาจิวาโลกัสัมินติอิติหเตนัคเนนะเตนะมขุตเตนะยาวะพรมโลกาสัทโธอภูคาชิอายันสัทสัสสาหัสสโลก a t าตุสังกัมปิสัมปักัมปิสัมปวเวทิอัะปะมาน จะโอราโรโอพาโซโลเกปาตุระโหสิอติกรรมเมวเทวานังเทวานุภาวังอัทโคภะคขวาอุทานังอุทาเน,านสิอัญญาสิวัตโภโกนทันโยัญญาสิวัตโภ โกนทันโยติปิติทังอายะสัมโตโกนทันยะสะอันยาโกนทันโยตเววนามังอะโหสติ